สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแมว แมว ชีวิตคือแมวจร จริงหรือ ชีวิตคือแมวจรจริงหรือ สวัสดี เอฟ ซี ทุกบ้านนะ โอ้โห อร่อยยัน อ่าเดี๋ยวเทให้หมดเลยลุง ลุงหนวดกินคนเดียวไปเลย เก็บทุกกระบวน ลุงหนวด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกบ้านเลยเนาะที่เข้ามาชมแมว ลุงหนวดกินแบบ อร่อยอร่อยผู้เดียว นี่ก็คือแมวจร ความอ้วน ความอ้วน ดื้อทำไมอ่ะ เดี๋ยวส่งหลวงตานะ ดื้ออ่ะ หืม ดื้อทำไม ตัวก็ใหญ่ ดูเนี่ยความดื้ออ่ะ ดูตัวเนี่ยดูตัวเนี่ย หาหวีให้มา อืมหวีอย่างเงี้ยเหรอ แม่หวีให้อย่างเงี้ยเหรอ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน อันนี้ชื่อมิกกี้ มิกกี้เมาส์สุดหล่อ แมวจรเหมือนกัน ทำหมันแล้วทุกตัวเลยอ้วน สวัสดี หมดยังอะลุงหนวดจะได้เอาไปล้าง ฟิงฟิงฟิง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกบ้านเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปจับตาประเด็นแตงโม พี่แตงโมคนงามเป็นยังไงบ้าง กินหมดยังลุงหนวด อืมบราวนี่ได้กินหรือเปล่า อืม มด มดอย่างเยอะเลยลูก ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ชื่อมิกกี้นะครับ เน่ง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  มิกกี้ชุดหย่อเอง น่ารักไหมครับ
มีคนเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารักว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลยฉันถูกใจฉันเหลือเกินฉันน่ามองบอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด หรือว่าเธอเป็น